สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้า <laughs> ชาว YouTube ทุกๆคน วันนี้น้องเคนนี่ตื่นเช้านะครับ พอดีมานั่งชมบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ เราไปชมบรรยากาศข้างหลังเลยนะครับ มื้อนี้น้องเคนนี่ก็จะมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆเพื่อนที่เขามาคอมเมนต์ ที่เขามากดติดตาม ที่เข้ามากดติดตามน้องเคนนี่นะครับ ทุกๆคนขอบพระคุณมากครับ น้องเคนนี่ฝากกดติดตามอยู่นำกันโดนๆเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่เด้อครับ เป็นน้องใหม่จากทาง YouTube ซับกำลังขึ้น และซับก็กำลังจะหายไปแบบหลายเนาะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มานั่งพาเพื่อนๆนะครับ ช่วงเจ็ดโมงเช้า <laughs> อากาศหนาวนะคะ น้องเคนนี่ใส่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราถอดออกแล้วมันก็จะหนาวหูนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับ ดูเราจะรอชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ ว่าพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวน้องเคนนี่จะให้ชมบรรยากาศไปฝั่งโน้นนะครับ นี่คือตัวเล็กวิมาฟาเตอร์นะครับ ครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆผู้คนกำลังเดินออกกำลังกายกันนะครับ ตอนเช้าสายๆหน่อยครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะครับ Good morning Guten Morgen สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคน วันนี้น้องเคนนี่ เอาพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาฝากนะครับพอดีได้ตื่นเช้า วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายนะครับของหน้าร้อนนะครับ ต่อไปจะเป็นฤดูไม้ฤดูร่วงนะครับ เราจะเห็นความหนาวเหน็บเข้ามาเยือนแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้น้องเคนนี่มีโอกาสเลย เอาวิดีโอคลิปสวยๆพระอาทิตย์กำลังขึ้นมา ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ให้น้องเคนนี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณหลายๆด้วยครับที่เขามากดไลค์กดติดตามน้องเคนนี่ทั้ง YouTube ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับอากาศหนาวนะคะ ดูสิครับ หมอก เดี๋ยวน้องเคนนี่ต้องใส่หมวกหน่อยนะครับ กลัวอากาศเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะครับ